สวัสดีครับ EP นี้จะมาเล่าถึงเจโตปริยญาณขององค์หลวงปู่พิศดู ที่ถ่ายทอดประสบการณ์โดยคุณวีระฤทธิ์บัณฑิตนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ปีแรกที่ผมกับคณะได้ไปกราบองค์หลวงปู่พิศดู ที่วัดเทพธารทอง โดยเดินทางจากกรุงเทพ พอไปถึงวัดแล้วคณะเราลงจากรถทุกคนก็พูดขึ้นว่ากลิ่นหอมจังกลิ่นดอกไม้อะไรหนอ ทุกคนได้กลิ่นหอมเหมือนกันหมด และได้ยินเสียงคนอ่านหนังสือธรรมะก็นึกดีใจว่าหลวงปู่ท่านอยู่แน่ๆ ใจเต้นระทึกจะได้เจอหลวงปู่ ขณะเดินขึ้นบันไดมีลูกศิษย์ออกมาบอกว่าหลวงปู่กำลังจำวัดอยู่ครับ ให้รอสักครู่ ตอนนั้นประมาณ 10 โมงเช้าคณะเรากำลังหันหลังกลับ ก็ได้ยินเสียงหลวงปู่พูดว่าศิษย์เอกฤาษีเข้ามาให้ขึ้นมาศิษย์เอกฤาษีหมายถึงหลวงพ่อวัดท่าซุงนะครับ คณะผมตกใจกันมาก หลวงปู่ท่านมีเจโตปริยญาณแจ่มใสจริงๆ คณะเรารู้เลยว่าเจอพระดีเข้าแล้ว เพราะในคณะที่ไปมีบางท่านเป็นศิษย์รุ่นแรกๆของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง และเป็นครูสอนมโนมยิทธิของวัดท่าซุงด้วย วันนั้นหลวงปู่ท่านพูดคุยธรรมะสนุกมากๆ เพราะหลายท่านที่มากับคณะก็นับว่ามีภูมิธรรมไม่น้อย และหลวงปู่ท่านเมตตาสอนธรรมให้ไล่ตั้งแต่ศีลห้าไปจนถึงพระนิพพาน ท่านมีสโลกธรรมทิ้งท้ายให้กลับไปขบคิดกันก็คือ มีควายให้ขี่แล้วจะไปหาควายที่ไหนขี่อีก ท่านสอนก่อนกลับทุกท่านที่ไปตอบคล้ายกันคือ การพิจารณากาย ร่างกายเหมือนกับควายจะจูงไปไหนก็ไป พระอาจารย์หนึ่งที่อุปถากหลวงปู่พิศดูท่านก็พูดกับคณะเราว่า ตั้งแต่อยู่มาไม่เคยเห็นหลวงปู่สอนธรรมใครเหมือนคณะโยมเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากพี่หมอเอ็กซ์ศิริภพและพี่วีระฤทธิ์บัณฑิตที่นำประสบการณ์มาถ่ายทอดเล่าสู่กันฟังนะครับ ถ้าทุกๆท่านชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไป และพบกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ